ครบ คราวนี้ก็จะมีผู้ป่วยบางท่านนะครับ กังวลเช่นให้ไปแล้วสองครั้งนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหอาเจียนเยอะเลย ผมร่วงอ่อนเพลียติดเชื้อนะครับ หมอขอเรียนให้ทราบว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีผลข้างเคียงที่หนักหนาสาหัสเกินกว่าท่านจะรับได้หรือครอบครัวจะรับได้เนี่ย อย่าหนีไปเฉยๆนะครับ ให้ท่านกลับไปคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้นะครับ หมอคิดว่าคุณหมอเจ้าของไข้หลายๆท่านเนี่ยคุยได้นะครับ ว่าอ่ะเนี่ยมันผลข้างเคียงมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ย คุณหมอจะมีการปรับขนาดยาไหม มีการปรับสูตรยาไหมนะครับ เพราะการปรับขนาดยาให้ลดลงก็จะทำให้ผลข้างเคียงลดลงนะครับ การเปลี่ยนสูตรยาไปใช้สูตรที่มีความผลข้างเคียงลดลงเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยทนต่อการรักษาได้จนจบดีกว่าที่จะใช้ยาสูตรเดิมๆไปนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ผลข้างเคียงที่คนไข้มักจะมีความทรมานก็คือการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ กับ